สวัสดีครับ พบกับเพจ Kawa Thailand สวัสดีครับ พบกับเพจ Kawa Thailand หูฟังคุณภาพดีมาตรฐานญี่ปุ่นสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาหูฟังอันเล็กใส่สบายมาพร้อมระบบ เอ ไอ ที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวน และมีไฟ แอล อี ดี บอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ ผมแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Kawa รุ่น G ห้า สำหรับเจ้าตัว Kawa G ห้า นี้นะครับทุกคนแค่เปิดฝาก็สามารถเชื่อมต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องกดเปิดนะครับอ่ะ และตัวนี้นะครับเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน ห้าจุดสอง ใช้ชิปเซ็ตนะครับนำเข้าจากประเทศอังกฤษ และยังมาพร้อม เอ ไอ ที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวน เพื่อเสียงที่คมชัดกว่า อ่า นี่นะครับก็คือตัวของ Kawa G ห้า นะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นนี่นะฮะ ลักษณะตัวแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมค์แบบก้านยื่นนะครับ ไมค์จะอยู่ที่ปลายก้านนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นกล่องเก็บที่สามารถชาร์จได้นะครับเนาะอ่าเพียงแค่เราวางหูฟังลงไปนะครับ นี่ อันนี้ก็คือการชาร์จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือชาร์จเข้านะครับ และตัวนี้นะครับมาพร้อมนะครับไฟ แอล อี ดี ที่บอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ที่กล่องชาร์จนะครับอ่ะทุกคนเห็นไหมเอ่ยนี่นะฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแบตของหูฟังตัว G ห้า นี่นะครับส่วนสายชาร์จนะครับเป็นสายชาร์จแบบ Type C นะครับพอร์ตชาร์จ Type C ก็ชาร์จด้านหลังได้เลยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเรานะครับไปดูฟังก์ชันนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขาทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Kawa G ห้า นี้นะครับทุกคนเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน ห้าจุดสอง กินพลังงานต่ำนะครับและยังมาพร้อมระบบ เอ ไอ ที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนนะครับสำหรับข้อดีของการตัดเสียงรบกวนนี้นะครับทุกคนผมบอกเลยว่าปลายสายนะครับจะไม่ได้ยินเสียงแทรกนะครับ จากเรานะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมาพร้อม เอ ไอ ที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนนะครับและ ตัว G ห้า นี้นะครับยังให้เสียงคุณภาพสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะและตรงนี้นะครับยังรองรับ เอช ดี Voice นะครับ ข้อดีนะครับของ เอช ดี Voice ก็คือเสียงของเรานะครับส่งไปยังปลายสายได้ยินเสียงเราชัดเจน ผมบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากๆและยังมาพร้อมนะครับกล่องเก็บอ่าตัวนี้ข้อดีนะครับแล้วก็จุดเด่นของเจ้าตัว Kawa G ห้า ก็คือกล่องเก็บนะครับที่สามารถชาร์จแบตได้และยังสามารถเก็บแบตเตอรี่ได้ถึง ห้าร้อย แอมป์นะครับทำให้หูฟังของเรานะครับชาร์จได้ สามถึงสี่ รอบนะครับบางท่านเนาะอ่ะเอาหูฟังออกมานะครับใช้งานได้ สามถึงสี่ ชั่วโมงแบตก็หมดแล้วนะครับ ท่านจะ คลายกังวลนะครับเพราะตัวนี้นะครับเขาสามารถชาร์จหูฟังของท่านนะครับได้ สามถึงสี่ รอบต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับอ่ะสำหรับเวลาการชาร์จนะครับของกล่องชาร์จพร้อมกับตัวหูฟังนะครับใช้เวลาชาร์จเพียง สี่สิบ นาทีนะครับก็สามารถใช้งานได้ยาวๆแล้วนะครับตัวนี้สามารถสนทนาต่อเนื่องได้กี่ชั่วโมงนะครับทุกท่านฟังเลยตัวนี้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สิบแปด ชั่วโมงและเปิดรับสายประมาณ ห้าร้อย ชั่วโมงนะครับโอ้โหนานมากๆนะครับเปิดรับสายนะครับตัวนี้นานมากนะครับและตัวนี้นะครับยังใช้อ่า ไมโครไมโครโฟนนะครับที่รับเสียงได้ดีกว่าเดิมถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเสียงชัดมากๆนะครับ น้ำหนักนะครับตัวนี้มีน้ำหนักเบาอ่ามีน้ำหนักเบานะครับใส่สบายและยังสามารถใส่ได้ทั้งสองหูนะครับทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับที่ตัวหูฟังว่ามีปุ่มอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยปุ่มแรกนะครับเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับทุกคนนี่อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มลดเสียงอ่านี่นะครับ นี่ปุ่มเพิ่มเสียงในปุ่มลดเสียงนะครับ บางท่านนะครับ ออกไปข้างนอกเนาะอยู่บนรถไฟฟ้าหรือว่าอยู่ในรถโดยสารสาธารณะไม่สะดวกที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอ่าท่านก็สามารถกดเพิ่มเสียงหรือลดเสียงได้ที่ตัวหูฟังเลยก็สะดวกมากๆนะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับท่านนะครับอ่าปุ่มต่อไปนะครับเป็นปุ่ม Multi Function นะครับนะครับปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มที่สามารถกดรับสายวางสายหยุดเพลงและเล่นเพลงได้นะครับอ่าปุ่มข้างๆนี้นะครับปุ่มสีเงินตรงนี้นะครับนี่ แก๊กๆนะฮะนี่อ่าผม นี่นะครับปุ่มจะดัง แบบนี้นะครับทุกคนอ่าต่อมานะครับปุ่มต่อไปนะครับอยู่ข้างๆเนาะอ่าอันนี้จะอยู่อันนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับส่วนทางด้านนี้จะเป็นปุ่มมิวไมค์นะครับเป็นปุ่มเปิดปิดเสียงไมค์นะครับอ่า เพราะว่าบางท่านนะครับอยู่ที่บ้านเนาะอ่ากำลังคุยงานหรือว่าติดต่อธุระนะครับอยากไม่ให้ไม่ให้อยากไม่ไม่ไม่ให้ปลายสายนะครับได้ยินเสียงรบกวนของเรานะครับแล้วก็กดปุ่มตัวนี้นะครับปุ๊บอ่าแล้วเราก็คุยกับที่บ้านได้เลยนะครับโดยที่เสียงจะไม่ไปรบกวนนะครับปลายสายเนาะอ่าก็ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มที่ฟังก์ชันที่สามารถสะดวกสบายนะครับสำหรับการเปิดปิดเสียงนะครับเพื่อไม่ให้ปลายอ่าเพื่อไม่ให้เสียงเรานะครับไปรบกวนปลายสายนะครับอ่าและตัวนี้นะครับไมค์นะครับอยู่ที่ปลายก้านนะครับนี่ ทุกคนเห็นไหมเอ่ยนี่นะครับเป็นรูตรงนี้นะครับรูเล็กๆอันนี้คือเป็นรูไมค์นะครับที่รับเสียงของเรานะครับได้ดีขึ้นนะครับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนผมบอกเลยว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เสียงคือชัดมากนะครับอ่ะเนาะต่อไปนะครับตัวนี้ยังมาพร้อมนะครับ ระบบกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ สำหรับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่กันน้ำได้ดีมากๆนะครับสำหรับระบบตัวนี้นะครับเนาะมาพร้อมระบบที่สามารถกันน้ำกันเหงื่อไม่กลัวฝน บางท่านนะครับใส่ออกกำลังกายนะครับ หรือบางท่านมีเหงื่อเยอะนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าหูฟังเรานะครับจะเสียไหมไม่เสียแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาทำมาโดยมีระบบกันน้ำกันเหงื่อให้นะครับอ่าสายชาร์จเป็นสายชาร์จ Type C นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับ เป็นสายชาร์จ Type C เนาะ Fast Charge นะครับ ชาร์จเต็มภายใน สี่สิบ นาทีนะครับ ประหยัดเวลาในการชาร์จมากๆนะครับอ่า และตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้ทั้งหูข้างซ้ายและข้างขวา และยังสามารถปรับความยาวสั้นได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่นะครับ โห ตัวนี้เขามีลูกเล่นนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ที่เกี่ยวหูนะครับเป็นที่เกี่ยวหูแบบนุ่มนะครับ สามารถบิดไปได้ใส่นานๆ ไม่เจ็บหูแน่นอนนะครับ และตัวนี้นะครับไม่หนักนะครับ น้ำหนักเบามากๆนะครับอ่ะ ส่วน จุกหูฟังนะครับอ่าส่วนจุกหูฟังตัวนี้นะครับเป็นลำโพงนะครับทุกคน และเขาให้จุกยางนะครับ มาที่ตัวหูฟัง หนึ่ง ชิ้น และก็ แถมมาให้ด้วยอีก หก ชิ้นนะครับ เท่ากับว่าท่านซื้อ Kawa G ห้า ไปนะครับ ได้รับจุกยาง in-ear นะครับอ่าจุกยาง in-ear ไป หก ชิ้นนะครับ ไป หก ชิ้นอ่านี่นะครับ และตัวนี้ยังสามารถปรับหมุนได้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมอันนี้นิ่งให้ดู ปรับหมุนได้นะครับนี่ ปรับให้เข้ากับองศาของหูเรานะครับ ลูกค้า ตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่า ฟังก์ชันนี้นะครับ หลายหูฟังหลายตัวนะครับ ไม่มีนะครับ แต่ จี ห้า มีนะครับ นี่สามารถหมุนได้นะครับ นี่หมุนได้นะครับ ปรับองศาของตัวหูฟังให้เข้ากับหูเราได้นะครับเนาะและตัวนี้นะครับยังรองรับนะครับอ่ะฟังดีๆนะครับ ยังรองรับแอปประชุมสายนะครับอ่าแอปประชุมนะครับ หรือว่าแอปประชุมสายของเรานะครับ สามารถอ่ารองรับการประชุมสายหลายๆคนนะครับ รองรับ แอปพลิเคชัน Meet Microsoft Teams Microsoft Zoom นะครับทุกคนอ่ารองรับ Zoom นะครับแอปพลิเคชัน Zoom เนาะอ่านะครับยังรองรับอีกด้วยนะครับอ่าประชุมสายหลายๆคนนะครับ ห้าสิบ หกสิบ ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ เนาะอ่าก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ตัวนี้นะครับแค่เปิดฝานะครับ ไม่ต้อง เปิดปุ่มเปิดปิดนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดเปิด อันนี้ผมบอกเลยเป็นลูกเล่นนะครับ เฉพาะเป็นลูกเล่นเฉพาะตัวหูฟังบางตัวเท่านั้นนะครับ ทุกคนไม่ใช่มีทุกตัวเนาะสำหรับการเปิดฝานะครับ เปิดฝากล่องแล้วหูฟังเชื่อมต่อได้เลยอ่ะตัวนี้มีนะครับ และตัวนี้นะครับมาพร้อม เอ ไอ ที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนนะครับ ผมได้บอกไปแล้วตอนแรกเนาะว่า ตัดการตัดเสียงรบกวนนี้นะครับทำให้ปลายสายนะครับไม่ได้ยินเสียงแทรกนะครับไปที่ปลายสายนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้คุ้มค่ามากๆนะครับทุกคน อ่ะนี่นะครับ ตัวนี้นะครับสนใจนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อนะครับได้ที่นะครับ Shopee ร้าน ที จี เอส Shop นะครับทุกคนตัวนี้มีพร้อมจำหน่ายนะครับเนาะอ่าหรือว่าอยากเข้าไปดูสินค้านะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท kawathailand ดอท คอม นะครับ ตัวนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ลูกค้าจะได้เลือกซื้อหูฟังนะครับ แล้วก็นาฬิกา สมาร์ทวอทช์นะครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับเนาะที่ร้านนะครับมีจำหน่ายให้ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท kawathailand ดอท คอม ก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหูฟังคาวารุ่น G ห้า เพียงเท่านี้นะครับ อยากให้ผมรีวิวหูฟังคาวารุ่นไหนนะครับ ก็สามารถกดพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับเนาะแล้วก็ฝากกดแชร์นะครับช่องคาวาให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ